การวัดการกระจายของข้อมูล ในการสรุปอธิบายชุดข้อมูลใช้ค่าสถิติเนี่ย นอกจากนำเสนอข้อมูลด้วยตารางแล้วก็หลักสถิติต่างๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถ สรุปโดยใช้ค่ากลางชนิดต่างๆซึ่งถ้าพิจารณาให้ละเอียดเนี่ยนะ เราจะทราบเพียงว่าค่ากลางและข้อมูลเนี่ยที่เราจะมา ทำเป็นสถิติเนี่ย เราจะต้อง มีความแม่นยำในตัวข้อมูลกลางอันนั้น นะครับและที่ครูเน้น อีกอย่างหนึ่งก็คือค่ากลางชนิดใดเนี่ยที่เราสามารถจะมานำมาใช้ในการบ่งชี้ตัวข้อมูลกลางของเราเนี่ย จะต้องมีสถิติที่ยืนยันแน่นอนอยู่จริง ครับ งั้น วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ